จากกรณีดราม่าไม่จบหลังพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาเปิดใจประกาศเตรียมเข้าพิธีวิวาห์เหตุคุณแม่โพสต์ภาพเปิดตัววิกกี้แฟนสาวนอกวงการพร้อมแคปชั่นครอบครัวลงอินสตาแกรมแต่ปรากฏว่าหลังเปิดใจเตรียมวิวาห์ในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้โดยบอกว่าคบว่าที่เจ้าสาวมาปีกว่าแล้วจึงกลายเป็นเจอดราม่าคบซ้อนเพราะเพิ่งมีข่าวเลิกกับเบลล่าอดีตแฟนสาวเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้เองจะคบกันปีกว่าได้อย่างไรขณะที่ในรายการข่าวจบคนไม่จบข่าวสดออนไลน์พิธีกรอย่างอั๋นภูวนาถได้กล่าวตอนหนึ่งด้วยว่ามีคนพูดว่าจริงๆเขาแยกกันนานมากแต่เขาไม่ได้ปล่อยให้เป็นข่าวหรือประกาศว่าเลิกกันแล้วแต่ในวงในที่เห็นข่าวปรากฏตัวผ่านอีเวนต์ผ่านงานที่เขายังรับคู่กันอยู่เขาแยกห้องแต่งตัวแยกห้องพักกันเป็นเวลานานแล้วตนไม่ได้บอกว่าเขาโกหกแต่อาจจะรักษาใจหรือรู้สึกว่าค่อยๆให้ความห่างมันสื่อสารไปสู่ประชาชนแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเขาไม่ผิดที่จะทำแบบนี้เขาไม่ได้โกหกอะไรเขาไม่ได้โกหกว่ายังรักกันดีถ้าย้อนกลับไปดูเขาจะพูดเป็นกลางๆ